ชาโบ ชาโบ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ต้องมาทำชาโบ ไม่ต้องมานั่ง เดี๋ยวเถอะ แม่พูดว่าไงอ่ะ ฮะ แม่พูดว่าไง อย่าวอแวน้อง ไปเลย
ไหน แกช่วยบอกฉันสิ ว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ แมวเป้า
ก่อนฉันคิดว่าซอยนี้
แกคิดว่าซอยนี้มันทำไม
อย่า
แกจะอะไรก็ได้กับซอยนี้อย่างนั้นเหรออืม มีกลิ่นปลาทูของยายจวนด้วยนี่นะ
ฉันฉันฉันคิดว่าซอยนี้ไม่ได้เป็นของใครซะอีก
อืม อืม ไม่ได้เป็นของใครซะอีกอย่างนั้นเหรอ นี่แกล้อกันเล่นใช่ไหมพอบ้านยายจวนมีปลาทูเข่งละร้อยตัวอุ้มอุ้มนั่นมันของฉัน
ก็ก็ก็ฉันเห็นมันวางไว้แล้วฉันคิดว่ามันไม่ได้เป็นของใคร
อืม
ฉันเสียใจ
เสียใจอย่างนั้นเหรอ แกเสียใจกับสิ่งที่แกทำลงไปอย่างนั้นเหรอแมวเป้า หืม นี่มันกินอะไร นี่มันกินสีนวลนี่นะ
อย่า อย่า
แกไปหาแม
ชาโบ ไม่ได้ แม่บอกว่าไม่ได้ไง ไปหาไดโนเสาร์ตัวเองเลย เออ ให้มันรู้เรื่อง น้องทำไม่ได้ เออ นั่นแหละ ใช่ไหมชนม หนูยังเด็กอยู่นะพี่บู ใช่ไหม คนนี้ก็จะหลับ แม่งง แล้วทำไมจะต้องขึ้นมาตรงนี้ล่ะน้องเล่นน้องจะนอนน่ะ ฮะชาบู แม่พูดแล้วยังไม่ฟังแม่อีกนะ ฮะ ทำไมจะต้องเอาเมียขึ้นมาบนนี้ ปุกลุกเอ้ย อย่ามองชาโนอย่ามองอนาจารอย่ามอง
ดุดันไม่เกรงใจใครและพร้อมหาทาสใหม่แล้ววันนี้ บับบับแคตเตอรี่ จำกัด แมวมหาชน ขอบคุณค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใครและพร้อมหาทาสใหม่แล้ววันนี้ บับบับแคตเตอรี่ จำกัด แมวมหาชน ขอบคุณค่ะ
ไอ้จ๋อง ใครสอนมึงนอนแบบนี้เนี่ย ใครสอนมึงนอนแบบนี้มึงบอกกูดิ โอ้โหมึงจะสบายกันดูดูตัว
ไม่ต้องมางอนเลยนะ เราวันนี้ใส่ไม่ดีอ่ะแม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้รังแกน้องอ่ะ แม่บอกว่าแม่ขอกวาดบ้านแป๊บเดียวแป๊บเดียวอยู่ในกรงแป๊บเดียวไม่ได้อยู่นานเลย ทำธุระอะไรหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ต้องมาทำเป็นหลับฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ง่วง เอาแต่ใจเป็นที่หนึ่งเลยอ่ะ ใครจะไปเอาใจไหวอ่ะ พอไม่พอใจก็เนี่ยเดินหนี ทำมาเป็นหลับหินอ่อนแม่รู้จักหินอ่อนดีนะ แม่เลี้ยงมาตั้งแต่สองสามเดือนทำไมแม่จะไม่รู้จักนิสัย รู้ว่าแม่จะดุไง นี่คืออาการรู้ว่าแม่จะดุไง ไม่เคยตีไม่ได้แปลว่าตีไม่ได้นะ ง่วงก็นอนถ้าง่วงจริงๆก็นอนไม่ใช่ง่วงจริงๆแล้วงี่เง่ากว่าคนอื่นน่ะ มันได้เหรอ สอนไม่รู้กี่หนแล้วอ่ะแม่รู้ว่าหนูไม่ได้กัดน้องจริงๆแต่หนูแยกแย่น้องหนูแกล้งน้องอ่ะ น้องไม่ได้เจ็บมากอ่ะแต่น้องก็รำคาญอ่ะเวลาใครเขาแกล้งหนูเวลาหนูจะนอนอ่ะหนูรำคาญไหมล่ะ ฮะ พี่หินอ่อนรำคาญไหมถ้าแม่มานั่งบ่นบ่นบ่นเงี้ยพี่หินอ่อนรำคาญไหม พี่หินอ่อนก็รำคาญไง ทำมาเป็นหลับ พอฉันออกจากห้องสิเธอก็คึก แม่ขี้เกียจโมโหเธอนะ ตีไปก็ตายเปล่า ไม่อยากจะตี แต่ไม่ใช่ตีไม่ได้นะแม่ตีเป็นนะ ทำหน้าทำหน้าเนี่ยเนี่ยหน้าคนสำนึกผิดไหมล่ะ อีกหน่อยแม่จะไม่รักเลยเคยดูนะแม่จะไม่รักหนูเลย เนี่ยออกจากห้องเนี่ย ง่วงไหมล่ะพอแม่ลุกปุ๊บเปิดลุกประตูออกห้องง่วงไหมล่ะ ไม่ได้ง่วงไงมันแกล้ง รู้ว่าจะโดนดุไง ทำเป็นจะหลับ